สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a Toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Beyblade Burst Super King Death Diabolos ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ย ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง This is a Toy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ Death Diabolos นะครับ เป็นงานจากกล่องสุ่ม Random Booster ยี่สิบเอ็ด นะครับผม รหัส Product เนี่ยจะเป็น บี หนึ่งเจ็ดศูนย์ โดยที่ตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวหน้ากล่องเลขหนึ่งเลยนะครับผม อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันทีหลัง นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนเขากัน ชิ้นแรกก็คือชิป Super King Diabolos นั่นเองนะครับผม จริงๆจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเอาไว้ใส่กับ ตัวตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวค่อยดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ตัวชิปตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเป็นหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับ นี่ สามารถหันข้างหลังแล้วก็หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่หมุนได้เลยนะ แต่โดยปกติของตัวนี้แล้วเนี่ยจะเป็นหมุนขวานะครับ เบสตัวนี้นะครับจะเป็นเบสเดทนะครับผม โดยที่เบสเดทอันเนี้ยจะเป็นสีประจำของตัว Diabolos เขาก็คือสีดำแดงทองนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีสีม่วง มาด้วย สีม่วงใสมาด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ ผมเคยรีวิวเบสเดทไปแล้วหนึ่งตัวก็คือเดโซโรมอนนะครับ ใครไม่เคยดูก็จิ้มมุมนี้ไปดูได้เลย ผมจะแปะเอาไว้ให้นะ ชัสซีที่เขาให้มานะครับ ใน combo นี้ก็จะเป็น หนึ่ง ดี สีแดงนั่นเองนะครับผม นี่สวยมาก ในส่วนของ disc นะครับ จะเป็นเหล็กสี่นะครับผมมาให้ แล้วก็โดยตัวนี้เนี่ยจะใส่ frame ด้วยนะครับ ก็คือ frame turn นั่นเองนะครับ โดยที่ frame turn เนี่ยมีข้อดีตรงที่มันใส่ได้ทั้งสองด้านนะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปตีซ้ายหรือตีขวานะครับ อืม อันนี้ก็เป็นสองชิ้นนะ แล้วเขาก็ใส่รวมกันไว้แบบนี้ ชึง อันนี้ ตีทางไหนวะ ตีทางขวานะครับ อืม ส่วนอีกด้านหนึ่ง ชิง นี่ ชึก ตีทางซ้ายแล้วเห็นไหม เฟรมนี้สุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับ driver merge นะครับ แดดด้วย นี่เป็นไงสีดำแดง คือในส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่เคยมี driver merge ที่เป็น merge ธรรมดานะ ก็มี merge ตัวเนี้ยที่เป็นแดดตัวเดียว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า merge ธรรมดาเนี่ยมีไหม เพราะว่าผมก็เก็บเกือบครบนะ แต่ว่าก็ไม่ ไม่ไม่เจอตัวที่เป็น merge ธรรมดานะครับ เออ ถ้าเกิดว่ามันมีตัว merge ธรรมดาก็บอกผมไปด้วยแล้วกันนะครับ โดยส่วนสปริงของตัวนี้เนี่ยแข็งนะครับ เนื่องจากเป็นแดดนะ แล้วก็ สปริงสีทองแน่นอน นะครับ นี่เห็นไหมซูมเห็นปะเออ สีทอง แข็งเป๊กเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลองชั่งน้ำหนักทุกส่วนแล้วก็มารวมร่างกันดีกว่า เราจะชั่งไปรวดเดียวเลยนะครับผม ชิ้นแรกก็คือตัวชิป Super King Diabolos สี่จุดสอง กรัม ตัวเบลด สิบ กรัม ตัวชัสซี สิบเอ็ดจุด หก กรัม รวมสิได้เท่าไหร่ของระหว่างตัว layer ของเขานะครับ อ่า layer ที่ยังไม่มีชัสซีนะ สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม รวมไป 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 ชิง ยี่สิบห้าจุดห้า กรัม ตัวเหล็ก C ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กรัม ตัว frame turn สามจุดเจ็ด กรัม แล้วก็ อ่ะ disc บวก frame สี่ ยี่สิบสี่จุดเก้า กรัม driver Merge Dash นะครับ หก กรัม อ่ะ รวมทั้งตัว ชิง ห้าสิบหกจุดหก กรัมครับผม ก็หนักทีเดียวตัวนี้นะครับ หนัก หนักมาตรฐานนะครับผม อันนี้เป็น beyblade หมุนขวานะครับ สังเกตตรงนี้นะ หมุนขวา แล้วก็มีกี่แก๊กวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แก๊กนะครับผม โอเค เราไปลองหมุนสวยๆกันดีกว่า เจ้า Death Diabolos ตัวนี้นะครับ ก็เป็น beyblade สาย balance นั่นเองนะครับผม อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาหมุนนานขนาดไหนนะครับสำหรับสาย balance ตัวนี้นะ อืม ไปหมุนกันสักหนึ่งยก ดูจากการวิ่งแล้วเนี่ยไม่น่าจะนานมากนะครับ เพราะว่าตอนเขาลงไปเนี่ยก็จะมีการเวียงๆสักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผม ก็หมุนได้ไม่นานจะเท่าไหร่ประมาณ สามสิบ กว่าวินะครับ อืม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Death Diabolos สี่ Turn Merge Dash หนึ่ง ดี นะครับผมก็เป็นงานที่ งานแรมากๆนะ ณ ตอนนี้นะ เพราะว่าที่ที่ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเข้าไปดูนานๆครั้งเนี่ยก็ไม่เคยเจอนะ เออ อันนี้ที่ผมได้มาได้เป็นมือสองมาด้วยนะครับ ก็ราคาตอนนั้นก็ เอาเรื่องอยู่แต่ไม่ได้แพงแบบไม่ได้แพง ไม่ได้แพงมากขนาด ซื้อไม่ไหวนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ ไม่ถึง สองพัน นะครับผม ที่สำคัญคือซื้อมาสองตัวพร้อมกันด้วยนะครับ ตอนนั้น เออ ก็โชคดีที่ ที่ซื้อนะตอนนั้นนะ ถ้ามาซื้อตอนนี้ก็คงแบบต้องยอมตัดใจอ่ะ มันคงซื้อไม่ไหวนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ ผมก็ เตรียมข้อมูลมาเท่าที่พื้นฐานนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไร แนะนำผมแนะนำได้เลยนะครับ ผมเข้ามาอ่านดูคอมเมนต์อยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ spoil คลิปต่อไปหน่อยละกันนะครับ คลิปต่อไปก็คือตัวนี้นี่เองนะครับผม เผื่อมีใครเห็นแวบเขาตอนช่วงต้นคลิปนะ เราจะมาต่อกันไปเลยละกันนะครับสำหรับอีกหนึ่งตัวจาก Random ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ๋อลืมบอกว่า ไอ้สองตัวนี้แม่งไม่เข้าไทยเว้ย มันก็เลยหายากนะครับ มันมันไม่ได้หายากแค่เฉพาะที่ไทยต่างต่างต่างประเทศมันก็หายากนะครับผม โอเค ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย